สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามูนะคะ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมต้องไหว้พระ เก้า วัด แล้วต้องไหว้พระให้ครบ เก้า วัดภายในวันเดียวอีกด้วย ถ้าเกิดว่าเรานะคะ วางแผนการเดินทางมาไม่ดี ก็จะได้ไม่ครบทั้ง เก้า วัดใช่ไหมล่ะคะ วันนี้โสภิรัชญาเลยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปไหว้พระ เก้า วัดภายในวันเดียวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้คุณผู้ชมวางแผนการเดินทาง โดยใช้ผู้ช่วยอย่างแอปพลิเคชัน Google Map เลือกใช้ฟังก์ชันเพิ่มจุดแวะ และควรคำนวณเวลาทั้งหมดที่จะใช้ในแต่ละสถานที่ให้ได้ที่ละไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งเวลา เก้านาฬิกาจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่คุณควรถึงจุดหมายแรก หากใครยังไม่มีแผนว่าจะไปวัดไหนบ้าง ให้ปักจุดแวะตามลำดับนี้ รับรองว่าได้ไหว้พระครบ เก้า วัดแน่นอนค่ะ วัดที่หนึ่ง ปักหมุดไปที่วัดใหญ่ชัยมงคล ไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ชมพระเจดีย์สูงที่สุดในอยุธยา วัดที่สอง วัดพนัญเชิงวรวิหาร ไหว้พระพุทธไตรรัตนนายก พระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่สุดในอยุธยา วัดที่สาม วิหารพระมงคลบพิตร ไหว้พระมงคลบพิตร ชมวิหารเก่าแก่ที่ถูกบูรณะอย่างดีจากการเสียกรุง วัดที่สี่ วัดแม่นางปลื้ม ไหว้หลวงพ่อขาว พระพุทธรูปเก่าแก่ ศิลปะอยุธยาตอนต้น วัดที่ห้า วัดธรรมิกราช อดีตพระอารามหลวงอยุธยา ไหว้พระพุทธไสยาศักดิ์สิทธิ์ วัดที่หก วัดหน้าพระเมรุ วัดเดียวที่ไม่ถูกพม่าทำลาย ไหว้พระพุทธรูปทรงเครื่องกษัตริย์ และพระคันธารราช พระพุทธรูปสมัยทวารวดี วัดที่เจ็ด วัดเชิงท่า วัดที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีมหาราช ทรงผนวด ไหว้พระชัยน้อย ประดิษฐานในศาลาการเปรียญโบราณ วัดที่แปด วัดท่าการร้อง ไหว้หลวงพ่อยิ้มศักดิ์สิทธิ์ ประดิษฐานภายในพระอุโบสถ และวัดที่เก้า วัดกษัตราธิราชวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร ประดิษฐานพระพุทธกษัตราธิราชค่ะ ซึ่งการไหว้พระเก้าวัดหมายถึงการทำบุญสักการะพระประธาน หรือพระพุทธรูปที่เคารพศรัทธาจำนวนเก้าวัด เป็นความเชื่อที่มีมาในช่วงระยะหลัง ไม่มีบัญญัติไว้ในทางพระพุทธศาสนา แต่มาจากหลายปัจจัย ทั้งเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ซบเซา ทั้งมาจากความเชื่อเรื่องเลขเก้าเป็นเลขมงคล มาจากการมูเตลูคำแนะนำของหมอดูเป็นต้น ซึ่งเชื่อว่าถ้าหากสามารถไหว้พระเก้าวัดได้ในวันเดียว จะได้บุญมาก เพราะว่ามีเรื่องของการมีจิตตั้งมั่น ที่ต้องอาศัยความมุมานะ พยายามในการสร้างบุญตามที่ตั้งใจ ถือเป็นแรงศรัทธาที่บริสุทธิ์ จึงได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วย และช่วยเสริมความสิริมงคลให้แก่ตัวเองอีกด้วย คนส่วนใหญ่จึงนิยมไหว้พระเก้าวัด เพื่อรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ต้อนรับปีใหม่ ซึ่งหากใครไหว้ไม่ครบเก้าวัด หรือมีความตั้งใจที่จะไหว้พระทำบุญทำทานต่างๆ ก็เท่ากับว่าได้บุญเต็มเปี่ยมเช่นกัน ถึงแม้ว่าทำบุญเพียงแค่วัดเดียวก็ตาม ทุกอย่างสำคัญอยู่ที่จิตอันเป็นบริสุทธิ์ที่จะสร้างบุญกุศลค่ะ แต่หากการทำบุญไหว้พระเก้าวัดนี้ทำไปเพื่อต้องการทำให้ครบตามความนิยม เพื่อหวังความเป็นสิริมงคล ทำไปด้วยความใจร้อน หรือระหว่างการทำบุญ กายวาจาใจได้กระทำหรือคิดไปในทางที่ไม่ดี แบบนี้หากเรามีโอกาสได้ไหว้ถึงสิบวัด ก็อาจทำให้เราได้บุญกุศลกลับไป ทั้งที่ภายในใจยังขุ่นมัวค่ะ
เพราะฉะนั้นการไหว้พระเก้าวัดถ้าหากทำได้ครบภายในวันเดียว นั่นก็หมายความว่าคุณมีแผนการเดินทางที่ดีนั่นเองค่ะ แล้วกลับมาพบกับโสภิรัชญาพามูได้ใหม่ ทุกวันอังคารหนึ่งทุ่มทาง Facebook และ YouTube Auto Info คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับคุณ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ